ติดขอบเวทีนะครับ วันนี้ที่วัดทับกระดานนะครับ งานรำลึก สามสิบ ปีพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ
ผมก็อยู่กับลูกชายคนเดียวของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์สวัสดีครับคุณเพชร
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ก็ ยังงานยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะตอนนี้
ตอนนี้แหละครับ ก็อาจจะด้วยโควิด แล้วก็ตอนนี้กำลังฟื้นตัว
อ่าครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่างานจัดรายการวิทยุอะไรก็ยังเต็ม
ยังยังเหมือนเดิมทุกทุกวันสี่สี่ทุ่ม
เหมือนเดิมกับพี่โอ่งกับกับน้าโอ่ง
น้าโอ่งเขาจะจัดอ่าวันเสาร์
ครับ
ครับ
แล้วงาน สามสิบ ปีนี่เป็นไงบ้างรู้สึกใจหายไหมคุณคุณแม่จากไปเร็วมาก
อ่า สามสิบปีเร็วมากแล้วก็ อ่าดีใจมากกว่าดีใจดีใจที่แบบแฟนๆเขายังยังรักคุณแม่อยู่ใช่ครับ
ครับผม รักคุณแม่ครับผม แล้วบทเพลงอมตะของคุณแม่นี่เราภูมิใจขนาดไหน
ภูมิใจครับ
เพราะแต่ละแต่ละเพราะว่าไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบปีนี่เพลงต่างๆของคุณแม่ยังเป็นที่ประทับใจของคนฟังอยู่เสมอ
ใช่ใช่ครับเอ่อด้วยความที่ผมก็เป็นนักจัดรายการวิทยุ
ครับผม
เปิดเพลงคุณแม่บ่อย แล้วก็แทบแทบทุกช่วงดีเจเขาเปิดเพลงแม่พึ่งตลอดทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเพลงก็ยังเข้าเทรนด์อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ กำลังใจจากแฟนเพลงที่แม่มอบให้คุณแม่ มาถึงน้องเพชรไหมรู้สึกไหม
รู้สึกครับรู้สึกมากๆใช่ครับ
ถึงนะถึงเนาะ นะ น่าชื่นใจเนาะ
เมื่อกี้ก็เดินเดินไปตรงตลาดนะครับผมเดินเดินเข้ามาเพราะว่ารถติดข้างหน้า
ครับ
ผมเข้ามาไม่ได้ผมเลยต้องต้องเดินลุยเข้ามา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอโอ้เห็นนะเนี่ย
ใช่ครับครับ
ภูมิใจในความเป็นลูกของคุณแม่ไหม
ครับแน่นอนครับ
แน่นอนนะครับเพราะว่าคนทุกคนรัก
แน่นอนครับ
รักคุณแม่เท่าไหร่ก็รักน้องเพชรแบบนั้น
ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณ
ฝากอะไรถึงแฟนเพลงนิดนึง
ได้ครับก็สามสิบปีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณครับขอบคุณไปถึงแฟนๆของแม่พึ่งด้วยนะครับขอให้รักคุณแม่แบบนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณน้องเพชรนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ